สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โหรารักษ์พยากรณ์ครับ และวันนี้เราอยู่ในช่วงผ่าดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ ทางช่องของเรานะครับนำดวงลัคนาราศีเมษมาผ่าพิสูจน์กันนะครับ ว่าดวงชะตาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะนะครับ support ให้กันด้วยนะครับ ดวงของคนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ดาวประจำตัวอย่างดาวพระอังคารนะฮะ ซึ่งโคจรเข้าสู่ราศีกันนะครับ เข้าสู่ภพอริของลัคนานะครับ นั่นทำให้คนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ อาจจะทำให้รู้สึกกระวนกระวายนะครับ ไม่ค่อยมีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีเรื่องให้ต้องคิดต้องปวดหัวนะครับ รวมถึงดาวอังคารเนี่ยยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความขยันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะรู้สึกขี้เกียจ รู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น อยากนอนอยู่เฉยๆนะฮะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในภพอริตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ โอ้โห ตั้งนั่นเท่ากับว่า คนลัคนาราศีเมษอาจจะทำให้จิตใจเนี่ยกระวนกระวายนะครับ รู้สึกขี้เกียจนะฮะ แต่อีกหนึ่งนัยยะหนึ่งนะฮะ ดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่ภพอริเนี่ย อริหมายถึงการต่อสู้การดิ้นรนนะครับ หมายถึงการแข่งขันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษท่านใดที่รู้สึกว่ามี สิ่งที่ต้องต่อสู้ต้องแข่งขันนะฮะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากเรื่องเหล่านี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะเป็นเดือนแห่งการต่อสู้ การแข่งขัน การดิ้นรนนะครับ การพบเจอสิ่งต่างๆ การพบเจอสิ่งที่จะพิสูจน์ความสามารถของเราครับ หากผ่านไปได้เนี่ยก็จะมีปลายทางที่ดีมากๆรอคุณอยู่นั่นเองนะสำหรับ เอฟ ซี ชาวลัคนาราศีเมษนะฮะ ในเรื่องของการเงินนะดาวพระศุกร์ดาวการเงินนะฮะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะฮะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีหวือหวาอยู่บ้างนะครับ แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาอย่างปุบปับฉับพลันได้เช่นกันนะฮะ เรียกได้ว่าอาจจะดีอยู่นะ แต่ว่ายังดีไม่สุดนั่นเองนะฮะ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบหก เดือนเก้าเนี่ย ดาวพระศุกร์ดาวการเงินนะครับ จะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคนะฮะ ดาวราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่องให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองครับนั่นเท่ากับว่าในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยจะเป็นจังหวะเป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นเป็นจังหวะเป็นโอกาสแห่งการเงินการทองให้แก่ เอฟ ซี ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เอฟ ซี ราศีเมษทุกท่านนะฮะที่กำลังชมคลิปดูนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับเป็นจังหวะดีๆเรื่องของการเงินนะครับอยากได้เงินก็มีโอกาสได้อยากสมหวังสำเร็จเรื่องการเงินก็มีโอกาสสำเร็จนะฮะอยู่ที่ว่าตัวของคุณเนี่ยจะลงมือทำหรือเปล่านะหากลงมือทำเนี่ยก็มีโอกาสจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าปกติไม่หวือหวานะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการเงิน ให้แก่คุณแน่นอนนะขอให้โชคดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะฮะ ในเรื่องความรักเช่นกันนะครับดาวศุกร์เนี่ยนอกจากจะเป็นดาวการเงินแล้วยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักได้ด้วยเช่นกันนะฮะ ดาวศุกร์อย่างที่บอกครึ่งเดือนแรกนะครับยังโคจรอยู่ในราศีมิถุนนะฮะก็ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังให้ในเรื่องความรักในเรื่องของคู่ครองนะก็อาจจะเรียบนะฮะแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะดาวพระศุกร์นะครับก็เป็นราชาโชคในภพพันธุนะฮะ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยสำหรับคนที่ยังโสดนะครับหรือว่าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะฮะก็มีโอกาสจะพบเจอเพศตรงข้ามพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจมากขึ้นนะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะฮะ ศุกร์อยู่ในภพพันธุพันธุหมายถึงบ้านนะหมายถึงแม่นะหมายถึงอสังหานะครับสำหรับท่านที่เกิด ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดในราศีเมษเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับบ้านนะที่มี กิจการหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะฮะเกี่ยวข้องกับรถนะครับหรือว่ามีการเดินทางกลับบ้านนะครับภูมิลำเนาเนี่ยก็มีโอกาสจะพบเจอเพศตรงข้ามมากกว่านะฮะ มากกว่าชาวราศีเมษทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ สมหวังสำเร็จเรื่องความรักนะครับสำหรับคนไหนที่รอคอยคู่อยากเจอคู่อยากได้คู่มานมนานแสนนานแล้วนะฮะก็มีโอกาสได้เช่นกันนะฮะ ในเรื่องของการงานนะฮะในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการงานเนี่ยถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์นะครับ โคจรเข้าสู่ราศีมีนภพวินาศเนี่ย ก็เป็นโอกาส มีจังหวะที่การงานอาจจะ รู้สึกเหนื่อยบ้างนะครับหนักบ้างช่วงนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับดาวพระเสาร์โคจรเข้าสู่นวางดาวจันทร์เนี่ยก็ถือว่า เป็นนวางอุตสาหะนะครับก็ถือว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะเรื่องของการงานแถมดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ ตียางพิษนาคนะครับก็ทำให้ดาวพระเสาร์เสื่อมกำลังลงในภพวินาศนะครับอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้แก่คนลัคนาราศีเมษต้องแก้ไขนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ รอพ้นเดือนสิงหาไปก่อนนะฮะดาวพระเสาร์ก็จะโคจรเข้าสู่นวางแล้วก็ตียางที่ดีขึ้นกว่านี้นะฮะ แต่ว่าสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนี่ยท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการฉับฉวยนะครับการทำงานที่ไม่ออกหน้าออกตานะครับทำงานปิดบังลับๆล่อๆนะครับอยู่เบื้องหลังเป็นทีมงานข้างหลังนะโดยไม่แสดงตัวก็มีโอกาสสำเร็จตามดวงดาวตามดวงชะตาได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วง เดือนสิงหาคมเนี่ยในเรื่องของการงานมันมีทั้งในส่วนที่ดีและในส่วนที่ไม่ดีนะชาวลัคนาราศีเมษ เอฟ ซี ท่านเนี่ยก็คงจะพลิกแพลงนำมาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเองได้นะฮะก็ขอให้โชคดีนะฮะ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่คนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับต้องขอบอกอีกนิดหนึ่งนะฮะการพยากรณ์นี้นะครับต้องอาศัยการพยากรณ์พื้นดวงเดิมของเราด้วยนะครับ บางท่านนะครับพื้นดวงเดิมดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าดาวจรจะโคจรเข้ามุมที่เสียนะครับก็ไม่ส่งผลอะไรมากนะครับแต่กลับกันหากท่านใดที่ดวงเดิมไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับ เวลาดาวโคจรนิดหน่อยก็อาจจะเกิดผลเสียมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพยากรณ์ที่ผมคุยไปนะครับ รวมถึงการพยากรณ์ทุกอย่างเนี่ยต้องอาศัยพื้นดวงเดิมของเจ้าชะตาด้วยนะฮะก็คือของตัว เอฟ ซี ที่กำลังฟังคลิปอยู่นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแม่นไม่แม่นก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมอีกทีนะฮะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปมาถึงจุดๆนี้นะครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราคุณรับชมก่อนใครกดไลค์ขอให้ท่านร่ำรวยนะครับกดติดตามขอให้เป็นเศรษฐีนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับราศีใหม่ๆนะครับกับราศีต่างๆที่อาจจะรับชมรับฟังให้กับ คนในครอบครัวของท่านนะแล้วจะพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ